ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์เกิดเป็นภิกษุผู้มีสติ ชื่อว่ากุทาละ จำพรรษาอยู่ในป่า มีชีวิตเรียบง่าย และไม่ยึดติดในวัตถุ วันหนึ่ง มีเศรษฐีผู้มั่งคั่งเดินทางผ่านป่า เห็นภิกษุกุทาละ นั่งสงบอยู่ใต้ต้นไม้ จึงเกิดความเลื่อมใส และกล่าวว่า ท่านผู้เจริญ ข้าขอถวายผ้าใหม่ อาหารดี และที่อยู่สะดวกสบาย ท่านจะได้ไม่ต้องลำบากอีกต่อไป ภิกษุกุทาละ รับด้วยเมตตา แต่ยังคงใช้ชีวิตเรียบง่าย แม้จะมีผ้าใหม่และอาหารดี ก็ยังคงตักน้ำด้วยกระบวยไม้เก่าๆ และนั่งสมาธิใต้ต้นไม้เช่นเดิม เศรษฐีจึงถามว่า เหตุใดท่านจึงไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ภิกษุกุทาละตอบว่า ผู้มีสติไม่ลืมตนแม้ในยามสบาย ข้าไม่ประมาทในธรรม เพราะความสุขแท้จริงอยู่ที่ใจสงบ ไม่ใช่สิ่งของ ข้อคิดธรรมะ ผู้มีสติไม่ลืมตนแม้ในยามสบาย ความสุขแท้จริงอยู่ที่ใจ ไม่ใช่สิ่งอำนวย พระโพธิสัตว์ไม่ใช่ผู้ปฏิเสธสิ่งดี แต่คือผู้ไม่ยึดติด